สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft นะครับผมและวันนี้นะครับเราอยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดในโลก One Block ใน part ที่ สาม กันแล้วนั่นเองนะฮะซึ่ง part นี้นะฮะเดี๋ยวเราจะทำอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะสำหรับ part สองนะฮะผมได้ทำการสร้างเกาะตรงนี้ขึ้นมาใหม่เนาะซึ่งผมตั้งใจว่าจะทำมันเป็นเกาะฟาร์มนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมไปครับผมเดี๋ยวเราจะขุดไม้ตรงนี้ก่อนนะฮะเพื่อเอาต้นอ่อนของมันนะฮะมาปลูกต่อนั่นเองนะฮะ แล้วเราก็จะสามารถขยายพื้นที่ได้กว้างขวางมากขึ้น โอ้โห ของพังซะแล้วฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะ ผมต้องทำการ craft ก่อน โอเคครับผม ขวาน ขวานไม้ไปก่อนนะฮะ ไม่ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเนาะ ไม่เป็นไรหรอกนะฮะ ผมว่า โอเค เดี๋ยวเราก็ได้ไม้มาในระดับหนึ่งนะ เดี๋ยวเราก็จะรอต้น ต้นอ่อนของมันนะฮะ ร่วงมาจากต้นไม้นะ เออ ไม่รู้มันจะร่วงหรือยังนะ น่าจะร่วงแหละนะฮะ เดี๋ยวเราก็รอดูแล้วกันนะฮะ เราจะมาทำการขุดต่อเรื่อยๆเลยนะฮะ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะฮะ ก็ได้เดินทางมาถึงเฟสที่สองไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้มันกำลัง cooldown อยู่นะฮะท่านผู้ชม โอ้โห สวยมากนะท่านผู้ชม เออ เดินทางมาตั้งนานกำลังเข้าเฟสที่สองนะ เออ เออ มาดูกันว่าเฟสที่สองจะเป็นเฟสของอะไรนะ อ๋อ เริ่มมีหินแล้วท่านผู้ชม สวยเลยครับแบบนี้ เฮ้ย เราเจอถ่านแล้วนะท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอดไปเลย โคฮะท่านผู้ชม เราได้ถ่านมาแล้วฮะ โอ้ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าดีใจซะจริงๆนะได้เวลาที่เราจะต้องไปอัปเกรดอุปกรณ์กันแล้วนะฮะ บอกเลยว่าเป็นวิวัฒนาการที่ยิ่งใหญ่มากตอนนี้ เก็บของที่จำเป็นไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็สำหรับของที่จำเป็นที่ผมหมายถึงก็น่าจะเป็นพวกไม้อะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็อาหารด้วย เดี๋ยวเราจะทำการขยายพื้นที่เกาะก่อนนะฮะ แป๊บนะ เออ แล้วผมเอาดินเก็บไว้ทำไมวะเนี่ย โอเคฮะ สักนิดสักหน่อยแต่ก็ถือว่าขยายนะฮะ ไป เราจะขยายเกาะหนูให้สมบูรณ์ก่อนเฮ้ยใจเย็นนะน้องหมูเดินดีๆนะเว้ย ไม่งั้นตกนี่เป็นเรื่องเลยนะ เป็นเรื่องเลยนะชีวิตนายนะเว้ย ไม่ใช่ชีวิตเรา เออ นายทำตัวเองไม่ได้นะ เข้าใจไหมน้องหมู ไปครับผม โอเค พอดีเลยนะฮะ เฮ้ย ตรงนี้เหลืออีกหนึ่งใช่ไหมโอ้ย เดี๋ยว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 ไว้ก่อน ไว้ก่อน ไว้ก่อนแล้วกัน แป๊บนะครับ ไปเก็บไข่ไก่ก่อนนะฮะ จังหวะนี้ ผมรอให้มันร่วงโรย มันก็ไม่ร่วงโรยออกมาสักทีอะนะ เฮ้ย ยังไงดีวะเนี่ย เราจะขุดกันต่อนะฮะ ด้วยความรวดเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเหล็กท่านผู้ชม พามพามพามเจอเหล็กเฉยเลยนะ อุ้ยอุ้ยท่านผู้ชม เวรกรรม โอ้โหท่านผู้ชมครับ ผมเกือบที่จะมองเท่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะ เออ บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์จัดๆ เจอไอ้ตัวเนี้ย เออ เซอร์ไพรส์จัดๆเลยอะ เออ เวรกรรมเอ้ย แตกเอ้ยที่โอ้โห ตกใจนะผู้ชม เวรกรรมเอ้ย เอ้า โอ้ เวรกรรม ตอนแรกมันไม่ทำอะไรเรา ผมตกใจอะ เออ ตกใจเฉยเลย เอ้า เวท โอ้ เวรกรรม ไปแล้วหนึ่ง ไปอีกหนึ่งนะท่านผู้ชม โอ้ มันช่างน่าเศร้า เดี๋ยวเราจะขุดต่อนะฮะ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ตะวันก็เริ่มที่จะตกดินแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็ได้เวลาที่เราจะต้องไปนอนแล้วนะฮะ ไม่ใช่หรอก เออ เราเป็นเด็กดีอะไรแบบเนี้ย นอนเช้าอะไรแบบเนี้ย เออ หมายนอนเช้าที่หมายถึงนี่คือ กี่โมงวะเนี่ย <laughs> กี่โมงวะเนี่ย ต้องถามตัวเองก่อน ในเมื่อมันเปลี่ยนเป็นทองแล้วนะ เราก็จำเป็นที่จะต้องใช้ที่ขุดเหล็กนะฮะ ซึ่งเรามีเหล็กแค่ก้อนเดียวถามจริง ถามจริง มีเหล็กแค่ก้อนเดียวนี่นะ เฮ้ย ไม่ได้ปะ แบบนะ ช่างมันเถอะฮะ เราก็ต้องยอมขุดนะ ยอมสละไปก่อน เออ ไม่เป็นไร ไป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมต้องทำการคราฟท็อตแล้วก็มาวางแล้ว เพราะว่าปลอดภัยไว้ดีกว่านะฮะ ตรงนี้ก็เป็นหลุมเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วอ่ะ เออ เราจะประมาทไม่ได้นะ ประมาทไม่ได้จริงๆนะฮะ วางไปก่อน <laughs> วางไปก่อนตอนนี้ ถ้า monster มันเกิดขึ้นมาเราก็จะซวยเอานะฮะ ไม่ใช่ซวยธรรมดานะ โคตรซวยเลยนะ นอกจากที่มันจะเกิดแล้วสิ่งที่มันทำได้ก็คือฆ่าเรานั่นเองเนี่ย เช่นพวก skeleton อะไรแบบเนี้ย เออ มันน่ารำคาญมากนะผู้ชม เออ มันน่ารำคาญมาก แบบ มันจะยิงทำไมนักหนาอะไรแบบเนี้ย เออ ยิงเลยนักหนา เออ อันนี้ก็คือช่วงบ่นๆนะ ก็ต้องทำใจหน่อยนะ อุ้ยท่านผู้ชม เวรกรรมเอ้ย มาจากไหนวะเนี่ยเรา อืม หืม ตกกระจายหมดเลยปะโถเอ้ย ไอ้นี่ อุปกรณ์หินนะมันมีผลดีมากๆเลยนะฮะ ทั้งประหยัดทั้งดีด้วยนะฮะ สวย เจ้าวัวดีมากเกิดมาแบบนี้แหละ แต่นายจะตกไม่ตกเราไม่รู้นะ นายต้องรับประกันชีวิตตัวเองนะรู้ไหมเนี่ยฮะ นายต้องดูแลตัวเองเข้าใจไหมฮะ เดี๋ยวเรานอนก่อนแล้วกันนะฮะ ตื่นมาแล้วก็เก็บไข่ไปหนึ่งฟองนะ หลังจากเราเก็บไข่เสร็จแล้วก็จะขุดนะฮะ ขุดไป หน้าที่ของเราบนเกาะนี้ก็คือขุดไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะข้ามไปเฟสที่มัน แบบว่าเหมาะสมกับตัวเรานั่นเองนะฮะ เฮ้ยเจอเหล็กอีกแล้วท่านผู้ชม สวยงามเลยสิแบบนี้ เจอเหล็กตั้งสามก้อนนะ เฮ้ย ตอนนี้ก็แปลว่าเราสามารถที่จะ ข้ามไปในวิวัฒนาการของยุคเหล็กได้แล้วนะฮะท่านผู้ชม เฮ้ยถือว่าเป็นอะไรที่ดี ดีเลยนะฮะ โอเคตอนนี้นะครับผมจะทำการคราฟเตาเผานะ มาวางแล้วก็ทำการเผาเหล็กเลยนะฮะ เพื่อที่เป็นการปลดล็อก achievement ของเรานะ ซึ่งผมคิดขึ้นมาเองนี่แหละ <laughs> เป็น achievement ที่เป็นการก้าวข้ามวิวัฒนาการสู่ยุคเหล็กนั่นเองนะ เฮ้ย ถือว่า part นี้เราคุ้มมากๆเลยนะ เราข้ามจากยุคไม้อะยุคไม้มายุคหินใช่ไหมแล้วก็ยุคหินไปยุคเหล็ก เออ ถือว่ารวดเร็วรวดเร็ว ถือว่ารวดเร็วใช้ได้นะ เออสำหรับเหล็กสามก้อนนี้สิ่งที่ผมจะทำเป็นอย่างแรกนั่นก็คือ craft pickaxe นั่นเองนะฮะท่านผู้ชม เพราะว่า pickaxe เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะ เวลาเราเจอ diamond อะไรเงี้ยเราจะสามารถขุดได้นั่นเอง เป็นอะไรที่ดีมาก เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บเฮ้ยแป๊บ โอ้โห เมื่อกี้เผื่อไปตีแป๊บนะ ตอนนี้กำลัง โอเค รีบรีบนิดหน่อยเฮ้ยผมท่านผู้ชมเราก็ได้ pickaxe มาแล้ว เป็นไง เป็นไง เป็นไงท่านผู้ชม pickaxe อันสวยงามนะฮะ ซึ่งเป็นสีขาวนะครับ เปี่ยมไปด้วยเหล็กกล้านั่นเองนะ ว่าสวยจริงๆเลย สำหรับ part นี้นะครับก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ part นี้นะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆนะ อย่างที่บอกไปเลยว่ามันเป็นการวิวัฒนาการเนาะจากยุคไม้สู่ยุคหิน จากยุคหินสู่ยุคเหล็กนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ เพราะมันจะช่วยให้เราชนะศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราไปได้นั่นก็คือ Ender Dragon นั่นเองนะฮะท่านผู้ชม ก็ที่จริงมันก็ไม่ได้ใหญ่ที่สุดหรอกนะฮะมันไม่ใช่สิ่งใดหรือว่าสิ่งอื่นไหนเลยนะฮะมันก็คือตัวเรานั่นเองอ่ามาพูดเอาเท่ทำไมตอนนี้วะเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญนะครับ กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ไปนะครับ บ๊ายบาย